สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับบ้านสวนป้ากุลเด้อครับ บ่ได้ลงคลิปโดนหลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนข้างบ้านครับ นี่ก็บักนาวครับ บักนาวกำลังดกขนาดหน้าแล้งนี่ครับนี่ น้ำก็ให้แน่บ่แน่ครับ นี่ อลังการงานสร้าง บักนาวดก เบิ่งพุ้นบักเขือเทศ มาเบิ่งครับ พาไปเบิ่งแม่ใหญ่กุลปลูกผัก อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดคลองใส่ไก่เด้อครับนี่เด้อ นี่ปลูกบักสีดา ห่อถุงอย่างดี เพิ่น ถ้าเบิ่งผลงานครับ ว่ามันสิออกมาสวยงามบ่ ส่ำห่อถุงบ่ นี่คลองใส่ไก่น้อยครับนี่ เพิ่นเฮ็ดคลองใส่ไก่น้อยๆ พอได้เบิ่งได้แยงยามเช้ายามแลงครับ นี่ พู้นสวนผัก จักว่าสวนผักหรือว่าสวนดอกไม้ล่ะบาดนี้ เบิ่งนี่ผักหายากคือกัน สมัยแต่กี้นี่ หลายคักหลายแหน่ผักหม นี่ครับ ต้นกล้วยกำลังงาม เบิ่งเทิงผักเทิงดอกไม้ครับ ปลูกนำกันไปมานึ่งทึ่งชืดเลย ฮอดปานนี้นั้นค่อยมีซุแนว เบิ่งกล้วยกำลังงามครับ แหม เบิ่งแม่ใหญ่กุลปลูกอัน ผักอิหยังก่อ ปลูกผักอีตู่ติ โอ้ หวัดดีค่ะ นี่เลิกงานมาครับ ปลูกผักอีตู่ใบฮูใบหด แม่นบ่ เลี้ยงผู้เฒ่าไว้ถ่าดมตดเพิ่นว่า <laughs> โบราณว่า พาว่า เบิ่งผุ้นมันหลายครับ
ผักอีตู่บ่ เออ เบี้ยมันอันนี้
เลิกงานมาบรรยากาศยามแลง แดดร่มลมตก
ตัดผักแล้ว
ตัดผักแล้ว
ก็เลยเอามาปลูก
แม่นสวนผักหรือสวนดอกไม้นี่
นำกัน
นอกอ
มันได้ซุแนว
เบิ่งเพิ่น ลกผักอีตู่ ลกผักอีตู่ไปยายติ หน้าแล้งมันก็
มันอึดผัก
หญ้ามันนั่น หญ้ามันบ่มีเนาะ เบิ่งพุ้นสายน้ำหยดเพิ่น โอ้ ดอกไม้ ดอกไม้นี่คือเป็นปลูกกันล้อแมลงบ่แม่นติ <laughs> มีผักคะน้าตัดไปหมดแล้วติ
บัว
เบิ่งเพิ่นย้ายมาปลูกครับพี่ เอาเสียมสักปลูกคือจั่งไอ้อิหยังก่อ คือปลูกพริกเอาเสียมสับปลูกแม่นบ่ ใส่สับจั่งใดเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่ง
โอ้ ผักชีลาว
มีบักพริกกระดก ใส่เบิ่ง ขวมไปเบิ่งพริกเด้อ
ว่าสิเก็บบ่ได้เก็บ
อันนี้หมู่นี้ชั้นสองบ่
อย่าเหยียบนำอันนี้เด้อ เพราะว่าอันทางสายน้ำนี่ก็ใส่อันโพด
อันนี้ อันนี้ชั้นหนึ่ง
มันมีสุด
เปิดน้ำหยดแหน่
บ่ อย่าเปิดเด้อ
นี่เบิ่งครับ บักพริกเพิ่นดกคักดกแน่เบิ่ง โอ้ยแม่นใส่ปุ๋ยหยังนี่ ฮะ ป๊าดบักพริกเนี่ย ได้ค้ำต้นไว้เบิ่งพุ่น ค้ำหลักไว้เลย บักพริกดกคักดกแน่ อันนี้ ผักชีลาวกำลังปงเพิ่นกล้าผักชีลาวครับนี่ กำลังปงเด้อครับนี่ นี่โถ ผักชีลาว อันนี้บักพริกเอ้ย ดกคัก ดกคักดกแน่ เบิ่ง บ่แม่นหน่วยมันหลายกว่าใบพุ่นตินี่ หน่วยมันหลายกว่าใบพุ่นตัวนี้บักพริกนี่ อ้าโตดกคักว่าเบิ่ง บักพริกก้นสั้นมึง หมู่นี่มันฝืนธรรมชาติครับ พริกชี้ฟ้าว่าซั่น นี่ อันหมู่นี่กินบ่ทันนี่เป็นดอกแล้วนี่เก็บไว้เป็นพันครับเป็นใน มีสุอันสุแนวครับ แต่บักพริกเพิ่นดกแฮง เบิ่ง พริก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  เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แปลงผัก ทางหลังบ้านอีกครับ โอ้น้ำกระล้น ปุ่นน้ำล้นครับน้ำบาดาล ล้นฟะฟะเลย น้ำล้นฟะฟะเลยครับปุ่น ถังน้ำบาดาลครับปุ่น ไว้ปลูกผัก นี่ครับ ถังน้ำบาดาลนะครับนี่ ใส่ทั้งกินทั้งอาบ ใส่กินได้น้ำครับใส่หดผักปลูกผักได้พร้อมเรียบร้อย เบิ่งล้นโอ้ยใบเตยอยู่ใต้ถังน้ำบักอย่างงามครับ เบิ่งผีล้น ลงมาก็ไหลลงมาป่าผักพี่ครับพี่ ทางนี้กับป่าผัก สวนตะไคร้สวนกล้วยครับนี่ เปิดสปริงเกอร์แล้ว ซุ่มเย็นนี่โครงการใหม่ครับนี่ ว่าสิเฮ็ดสระเลี้ยงปลา เบิ่งพี่น้อง มันเป็นตะคือบ่ สิล้อมกระเบื้อง เฮ็ดสระเกินว่า ไอเดียออกไอเดียครับ สระสามระดับครับนี่ ให้มีบวกข้างเทิง บวก ที่สองบวกขนาดกลาง แล้วก็สระใหญ่ครับปุ่นที่ปล่อย ปูปล่อยปลาปล่อยหอยปล่อยกุ้งให้นำกันหมดเลยครับอยู่นำกันคือ ธรรมชาติ แต่ว่าสิล้อมกระเบื้องครับปุ่นฝังหลักแล้ว ธรรมดาธรรมชาตินี่มันก็ต้องอยู่นำกันอยู่แล้ว นำกุดนำหนอง มันก็กินกันแหน่ธรรมดาครับนี่ โครงการใหม่ครับนี่ แต่งคูสาแล้ว ฝังเสาแล้วครับ นี่หม่องนี้ก็สิเป็นน้ำ สิเปิดน้ำนี่ครับนี่ ให้มันไหลใส่บวกข้างเทิงปั๊บ แล้วก็สิไหลลงไปหาบวกที่สองที่สาม ไหลลงไปหาพุ้นสระใหญ่ครับ อยู่ต่อกันเลย ดีบ่พี่น้อง นี่เบิ่งต้นบักม่วงอยู่นี่ก็ได้แม่นดอกดกคักดกแน่ปีนี้ บักม่วงจั่งใสก็ดอกดกคือกันหมดเอาโลดครับนี่เบิ่ง ปีนี้ผู้เฒ่าโบราณว่า ถ้าบักม่วงดอกดกๆ จั่งซี้นี่มันว่า ผลดีคักเด้ เบิ่ง อ้อมต้นเลย มีซุแนวครับอยู่สวน นี่เบิ่ง บักม่วงแหม เอ้ย ถ้ามันติดหน่วยหมดนี่ จั่งใด๋สิกินหมดนี่ นี่ผักติ้วกำลังป่งครับนี่ ผักติ้ว ผักติ้วครับนี่ เบิ่งบรรยากาศครับ บ้านสวนป้ากุลนี่ครับ เฮ็ดทางมันลาดลงไปครับ ลาดเอียงลงไปนี่ น้ำปั๊บนี่ นี่ก๊อกน้ำครับนี่ น้ำเปิดปื๊ดเสียมันไหลลงสระน้อยนี่ครับนี่ ไหลลงสระน้อยนี่ปั๊บ มันว่า มันก็สิไหลต่อไปสระนั่น ไหลต่อไปสระนั่นอีกครับ สุดท้ายมันไหลต่อไปฮอดสระใหญ่พุ้นครับพุ้น ให้มันมีน้ำไหลตลอด เลียนแบบธรรมชาติครับ คือบ่ น่าสิเวิร์กอยู่เด้ คิดว่าดอกว่าครับ นี่ คือเลี้ยงอย่างเดียวมันบ่ได้ดอกครับ พื้นที่มันบ่หลาย สระหม่องนี้ก็สิประมาณ 2 งานพุ้นเด้ครับนี่ นี่สระนี่ประมาณ 2 งานพุ้นเด้อครับนี่ นี่ปล่อยให้มันไหลไปนำสระนี่ครับนี่ ให้มันไหลเป็นพักเป็นพักลงไป คือน้ำตกนี่ ปลาข้างใต้ก็สิขึ้นมาไข่เทิงโนนนี่ แม่นบ่พี่น้อง คิดว่าดอกว่า ไอเดียครับ ไอเดียเฮ็ดไว้ มันอยู่หลังบ้าน มันเป็นสระเก่าอยู่แล้วครับนี่ แต่งขอบแหน่จักหน่อยซื่อ ผู้ใดสิเอาเป็นไอเดียก็ได้เด้อครับ ซอยออกความคิดเห็นแหน่นี่ ดีบ่ เฮ็ดสระแบบนี้ ให้มันมีเลิก มีหม่องเลิก มีหม่องตื้นครับนี่ บรรยากาศครับรอบๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ